นี่คือผลลัพธ์ที่ผมเทรดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เทรดไปราวๆ 13 ออเดอร์ บวกกำไรมา 609 เหรียญ หรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ ก็อยู่ประมาณ 22,300 กว่าบาทไทยนั่นเองนะฮะ ด้วยมือถือเครื่องเดียวกับเทคนิคในคลิปนี้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M Trader Trick อยู่กับผม @M นะฮะ อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับ คลิปนี้นะก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์เทรดทำกำไร 609 เหรียญใน Time Frame 1 นาที ด้วยมือถือเครื่องเดียว โดยใช้เทคนิคเส้นค่าเฉลี่ยที่ผมเคยสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ ทีนี้นะผมก็จะมาตั้งค่าให้ได้ดูก่อนคร่าวๆว่าใช้อะไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปตั้งค่านะ ผมลืมบอกไปว่าแพลตฟอร์มที่ผมใช้วันนี้นะก็จะเป็นของ olymp trade นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะมีความสนใจนะก็สามารถลงทะเบียนที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะสมัครเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้อย่างแรกเลยนะครับ ตอนนี้นะของเรานะก็จะเป็นในส่วนของกราฟเส้นอยู่แบบนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนในส่วนของกราฟเส้นกันก่อนนะครับ ก็ให้ไปเลือกในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นในส่วนของเวลาด้านบนตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็สังเกตดูนะฮะ มันก็จะมีในส่วนของกราฟโซน แล้วก็แท่งเทียนญี่ปุ่น แล้วก็เป็นแท่งนะครับ แล้วก็ไฮเกนอาชินะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนของแท่งเทียนญี่ปุ่นในการเทรดนั่นเองนะครับ ก็ให้เลือกแท่งเทียนญี่ปุ่นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยแท่งเทียนนะครับก็ยังเป็น 5 วิอยู่นะครับ เราก็จะเลือกเป็น 1M นะครับ หรือว่า 1 นาทีตรงนี้นะครับ ที่เราจะใช้เทรดกันนั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะเพื่อนๆอย่าลืมตั้งค่านะครับ ก็คือในส่วนของระยะเวลาในการเทรดนั่นเองนะ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันเป็น 5 วิอยู่ถูกไหมครับ ซึ่งแท่งเทียนของเรานะครับก็ตั้งค่าไปเป็น 1 นาทีเรียบร้อยนะครับ หรือว่า 1M นะฮะ เพื่อนๆนะครับก็มาเลือกตรงนี้นะครับ จาก 5 วิตรงนี้เนี่ยก็ให้เลือกในส่วนของจับเวลาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ 1 นาทีแบบนี้นะครับ ก็จะได้ในส่วนของเวลา 1 นาทีนะครับ แล้วก็ time frame ของเราที่ใช้ก็คือ 1 นาทีเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ตรงกันนั่นเองนะฮะ ทีนี้นะครับก็จะมาตั้งค่าในส่วนของเครื่องมือกันนะครับ ก็ให้เลือกมาในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือเครื่องหมายที่เหมือนกับสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นในส่วนของ indicator เด้งขึ้นมาให้เลือกนะฮะ ตัวแรกที่เราจะใช้กันนะครับ ก็คือในส่วนของ SMA นะครับ ก็ให้ติ๊กเข้าไปเลย ซึ่งเมื่อเราติ๊กเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีตัวเลขในส่วนของ 20 ตรงนี้นะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก 20 ตรงนี้นะครับ ให้เป็น 5 อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณสีเหลืองนะครับ แล้วก็ความเข้มนะฮะก็อยู่ระดับกลางนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เราเลือกตัวแรกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพิ่มเครื่องมือตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัวที่ 2 นะ EMA หลังจากที่เราติ๊กเข้ามาแล้วนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะ เปลี่ยนจากค่า 20 ตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็น 6 นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ค่า 6 ตรงนี้เป็นเส้นที่ 2 นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้สีม่วงนะครับ แล้วก็ระดับความเข้มก็อยู่ระดับ ปานกลางเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะผมก็ใช้ในส่วนของ EMA เช่นกันนะครับก็ให้เลือกเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้มาปรับเลือกสีนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของสีแดงนะครับแล้วก็ความหนาของเส้นนะครับผมก็ปรับให้สุดตรงนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งค่ามาตรฐานหรือว่า period ตรงนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ใช้ค่าเดิมได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของเส้นสุดท้ายของเราทีนี้เมื่อเราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการหาจังหวะกดซื้อขึ้นแล้วก็ซื้อลงตรงจุดไหนกันบ้างนะครับ สำหรับวิธีการเข้าออเดอร์ของเรานะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับก็คืออย่างแรกนะครับในส่วนของ pattern ขาขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับในส่วนของ pattern ขาลงนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ pattern เทรดขาขึ้นกันก่อนนะครับว่าต้องดูอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับอย่างที่ผมได้ย้ำไปนะต้องดูเทรนให้ออกก่อนนะครับซึ่งอย่างในรูปนี้นะครับผมก็ใช้ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง 3 เส้นเข้ามาช่วยในส่วนของการดูเทรนนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เก่งเรื่องเทรนนะฮะก็ใช้แค่เส้นค่าเฉลี่ยดูเทรนก็ได้นะครับสำหรับการเทรดด้วยเทคนิคนี้นะครับมันดูยังไงนะครับก็ให้เพื่อนๆโฟกัสแค่เส้นเดียวก่อนนะครับก็คือเส้นสีแดงนะครับหรือว่า EMA 20 ของเรานั่นเองนะครับซึ่งเส้นนี้นะผมก็จะใช้ในการแบ่งเทรนนะถ้ากราฟอยู่ด้านบนนะครับแปลว่าช่วงนั้นนะกราฟกำลังไต่ระดับขึ้นนะครับหรือว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับแต่กลับกันนะครับถ้ากราฟอยู่ด้านล่างของเส้นสีแดงนะผมก็จะมองว่ากราฟช่วงนั้นครับกำลังวิ่งลงนะครับหรือว่ากลับตัวเป็น downtrend นั่นเองนะฮะอย่างในภาพนี้นะครับเรารู้แล้วว่ากราฟช่วงนี้นะครับเป็นเทรนของอะไรนะครับก็กราฟกำลังไต่เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าเส้นหลักหรือว่าเส้นสีแดงเราอยู่ต่ำกว่ากราฟช่วงนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตอีก 2 เส้นนะครับซึ่งผมก็จะเรียกเป็นเส้นรองนะครับก็คือเส้น SMA 5 แล้วก็ EMA 6 นั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะใช้ 2 เส้นนี้นะครับใช้เป็นการ confirm ว่ากราฟช่วงนั้นๆเนี่ยมีแรงจริงๆนะครับโดยผมก็จะดูลักษณะการตัดเส้นแดงขึ้นไปแล้วก็มีลักษณะการทำขนานเฉียงขึ้นไปนะฮะถ้าเกิดว่ากราฟมีแรงที่ดีนะครับลักษณะ 3 เส้นนี้เนี่ยก็จะเรียงกันนะครับเริ่มจากสีเหลืองสีม่วงแล้วก็สีแดงนั่นเองนะครับผมก็จะใช้การดูประมาณนี้นะฮะอย่างที่2นะครับดูแท่งเทียนประกอบนะฮะให้เพื่อนๆนะครับสังเกตในส่วนของแท่งกลืนกินตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเอกเลยนะสำหรับในเทคนิคนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเกิดแท่งใหญ่หรือว่าแท่งกลืนกินลักษณะนี้นะครับให้เพื่อนๆนับย้อนหลังไป 5 แท่งนะครับก็เหมือนในรูปนี้เลยนะครับเมื่อนับย้อนหลังไป 5 แท่งแล้วนะครับลักษณะของแท่งนะฮะก็อยู่ด้านบนของแนวเส้น EMA หรือก็ SMA ของเราลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับโดย 5 แท่งนี้นะผมก็จะดูในส่วนของ volume นะครับแล้วก็เนื้อเทียนนะครับให้ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็เกิดแท่งใหญ่ของเราตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแท่งกลืนกินของ 5 แท่งนี้ถูกไหมครับซึ่งนั่นก็แปลว่าช่วงนี้นะครับเป็นเทรนขาขึ้นแล้วจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่า volume ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเทรนขาขึ้นสูงนะครับผมก็จะรออีกแท่งหนึ่งนะครับก็ให้รอเป็นแท่งย่อนะครับหรือว่าเป็นแท่งพักตัวอีก 1 แท่งนะครับเพื่อที่จะให้ราคาได้พักตัวแล้วก็ สามารถขึ้นไปต่อได้อีก 1 แท่งนั่นเองนะครับก็เมื่อเกิดแท่งย่อแล้วก็แท่งพักตัวลักษณะนี้แล้วนะผมก็รอจังหวะนิดนึงนะครับแล้วก็กดเทรดขึ้นทันทีในแท่งถัดไปได้เลยนะฮะซึ่งเพื่อนๆบางคนนะอาจจะมีคำถามในใจนะฮะว่าทำไมต้องมีแท่งย่อนะครับหรือว่าแท่งพักตัวก่อนที่จะกดเทรดขึ้นถูกไหมครับซึ่งจากที่ผมได้ backtest มานะฮะหลากหลายเดือนเลยนะครับถ้าเกิดว่าเกิดแท่งใหญ่ปุ๊บเนี่ยแล้วก็นับย้อนหลัง 5 แท่งนะเหมือนกับ pattern นี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่รอแท่งย่อนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองกดขึ้นแท่งถัดไปเลยนะครับหลังจากที่เกิดแท่งใหญ่เนี่ยเพื่อนๆก็จะแพ้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยจากที่ลองมานะครับต้อง รอให้มีแท่งย่อก่อนครับมักจะดีกว่านะครับเพราะว่าลักษณะของราคานะเมื่อขึ้นไปสูงมากๆแล้วนะครับราคานะต้องมีการย่อลงมานิดนึงนะครับหรือว่าย่อเพื่อพักนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเทรนจริงๆนะครับหรือว่ามีแรงซื้อที่ดีนะครับราคานะมักจะขึ้นไปต่อได้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ทำการรอให้เกิดแท่งย่อนะครับหรือว่าแท่งพักตัวให้ราคา ลงมาก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็ทำการกดขึ้นนั่นเองนะฮะโอเคนะครับอันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่าง pattern ในการเทรดขาขึ้นนะครับหรือว่าหาจังหวะในการกดซื้อขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวอย่างการเทรดขาลงกันบ้างนะครับสำหรับการดู pattern ขาลงนะครับก็ดูคล้ายๆขาขึ้นเมื่อกี้เลยนะครับเพียงแค่สลับด้านกันนั่นเองนะฮะก็อย่างแรกเลยนะครับเปิดกราฟมานะครับต้องดูเทรนของกราฟให้ออกก่อนนะฮะอย่างจังหวะนี้เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเทรนหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นเทรนขาลงนะครับซึ่งก็สามารถใช้ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยเส้นสีแดงนี้ในการดูนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับถ้าเส้นค่าเฉลี่ยสีแดงนะอยู่ด้านบนของกราฟลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะมองว่ากราฟช่วงนี้เนี่ยกำลังไต่ระดับลงอยู่นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยดูในส่วนของ2เส้นนะครับหรือว่าเส้นรองของเรานะเส้น SMA 5 แล้วก็ EMA 6 นะครับก็มีลักษณะการไต่อยู่ด้านล่างเส้นสีแดงลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือเฉียงลงลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่า เข้าเงื่อนไขนะครับของรูปแบบของเทรนขาลงนะฮะแล้วทีนี้อย่างที่2นะครับรูปแบบแท่งเทียนนะฮะอย่างในภาพนี้นะครับรูปแบบแท่งเทียนนะก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะเกิดแท่งใหญ่กลืนกินนะครับแล้วก็นับย้อนหลังไป5แท่งนะ1 2 3 4 5 5แท่งนี้นะครับมีลักษณะการเรียงราคากันใกล้เคียงกันนะฮะแต่เพื่อนๆสังเกตในส่วนของแท่งที่1นะครับแท่งที่1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแท่งที่กระชากลงมาเพื่อเป็นเทรนขาลงจริงๆแล้วนะฮะซึ่งเราก็จะใช้ฐานราคาตรงนี้นะครับผมก็จะตีแนวให้เพื่อนได้เห็นภาพนะครับฐานตรงนี้เนี่ยถ้าแท่ง 2 3 4 5เนี่ยไม่สามารถลงไปต่ำกว่าฐานนี้ได้นะครับหรือว่ามีลักษณะที่ใกล้เคียงกับฐานนี้เนี่ยก็แปลว่าเราสามารถใช้ได้นะครับก็พูดง่ายๆนะครับราคานะไม่สามารถเบรกลงไปต่ำกว่าจากแนวนี้ได้นั่นเองนะครับก็ราคาตอนปิดนะครับมี ราคาที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับผมก็นับเป็น 5 แท่งย้อนหลังนะครับซึ่งก็มีลักษณะการขนานไปกับเส้นค่าเฉลี่ย SMA 5 แล้วก็ EMA 6 ของเราลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเกิดแท่งใหญ่กระชากลงมาหรือว่าสามารถชนะในส่วนของแนวทั้ง 5 นี้ได้นะครับก็เกิดแท่งใหญ่แท่งนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยผมก็รอแล้วนะครับรอให้เกิดแท่งย่อนะครับหรือว่าแท่งพักตัวแท่งหนึ่งนะฮะเมื่อมีแท่งพักตัวแล้วนะครับผมก็ทำการกดซื้อลงในแท่งถัดไปได้เลยนะครับก็เหมือนกับในออเดอร์นี้นะฮะผลลัพธ์สุดท้ายนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของตัวอย่างในการกดซื้อลงนั่นเองนะครับ เราก็มาดูในส่วนของจังหวะการเทรดจริงๆกันเลยนะฮะซึ่งสำหรับจังหวะแรกนี้นะครับเปิดกราฟมานะผมก็ทำการกดซื้อขึ้นไปก่อน1ออเดอร์นะครับก็คือ100เหรียญตรงนี้นะฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยกราฟนะครับก็มีการสวิงขึ้นไปมาระหว่างจุดนี้นะครับแล้วก็มีการย่อลงมาต่ำกว่าจุดแรกของผมนะผมก็ทำการกดย้ำไปอีก1ไม้นะครับหรือว่า1ออเดอร์นะก็อีก100ดอลลาร์ตรงนี้นะครับเป็น2ออเดอร์นะสำหรับในส่วนของจังหวะแรกนี้นะครับซึ่งทีนี้เนี่ยรูปแบบของเทรนจังหวะนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับก็กราฟกำลังไต่ระดับขึ้นอยู่เลยนะครับ3เส้นค่าเฉลี่ยของเรานะก็มีการอยู่ด้านล่างของกราฟลักษณะนี้แล้วก็ทีนี้เนี่ยมีในส่วนของแท่งแข็งแรงนะครับก็คือแท่งนี้นะมีการกระชากขึ้นมาจากแนวตรงนี้นะครับก็คือแท่งเทียนก่อนหน้านี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการย่อพักตัวนะก็คือเป็นแท่งเล็กแท่งนี้แล้วทีนี้เนี่ยผมก็ทำการรอแล้วก็กดย้ำออเดอร์นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนแรกเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับในจังหวะแรกนี้ เรามาดูในส่วนของจังหวะที่2กันนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมก็มีการคัดกราฟอะไรเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะแล้วก็รอนิดนึงนะครับแล้วก็ทำการกดซื้อลงนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในออเดอร์นี้นะครับโดยเพื่อนๆสังเกตดูนะจังหวะนี้ผมก็จะมีส่วนของ Fibo เข้ามาช่วยดูนะฮะซึ่ง Fibo นี้เนี่ยผมก็จะช่วยดูในส่วนของจุดกึ่งกลางของแนวก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็คือผมก็จะตีในส่วนของปลายไส้ของแท่งเขียวก่อนหน้านี้นะครับก็คือจุดสูงสุดของแนวนี้นะแล้วก็ลากลงมา ถึงจุดต่ำสุดของแท่งแข็งแรงแท่งแดงตรงนี้นะครับก็จะได้ในส่วนของจุดกึ่งกลางของแนวนี้นะครับหรือว่าโซนนี้แล้วนะครับทีนี้เนี่ยผมก็รอนะก็คือรอให้แท่งนี้นับสวิงขึ้นไปแต่ในส่วนของบริเวณ 0.5 นะครับหรือว่ากึ่งกลางของเรานะฮะผมก็ทำการกดซื้อลงนะครับหรือว่าออกออเดอร์ระหว่างกึ่งกลางของโซนนี้นะครับก็จะทำให้เราได้ราคาที่ดีนะครับเพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยผมเปิดกราฟมานะครับค่อนข้างเข้ามาช้านิดนึงนะฮะผมเลยจึงต้องใช้ในส่วนของ Fibo เข้ามาช่วยนะครับถึงจะได้ราคาลักษณะแบบนี้นะฮะก็ออเดอร์นี้นะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสุดท้ายนะกราฟก็มีการย่อลงมาต่ำกว่าจุดที่เรา เข้าซื้อออเดอร์อย่างมากเลยนะครับเรามาดูส่วนของจังหวะที่ 3 กันต่อนะ จังหวะนี้นะเปิดกราฟมานะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะรูปแบบเทรนต่างๆนะครับก็กำลังไต่ระดับขึ้นอยู่เลยนะฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมก็จะตีในส่วนของ Fibo เข้ามาช่วยอีกแล้วนั่นเองนะครับก็ลากในส่วนของจุดต่ำสุดตรงนี้นะฮะแล้วก็ลากขึ้นไปปิดบริเวณแท่งแข็งแรงของเรานะครับก็คือจุดสูงสุดของบริเวณก่อนหน้านี้ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็รอนะฮะแล้วก็ทำการกดซื้อขึ้นไปก่อนออเดอร์แรกนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไม่กี่วินาทีนะครับก็มีการกระชากลงมาอีกนะครับผมก็เตรียมเงินเรียบร้อยแล้วแหละนะครับก็คือ100ดอลลาร์ตรงนี้นะก็ทำการกดย้ำขึ้นไปอีก1ไม้นะครับหรือว่า1ออเดอร์นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนี้เลยนะครับก็ถือว่าได้จุดตรงนี้นะฮะก็มีลุ้นพอสมควรนะเพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยค่อนข้างสวิงนะครับแต่ในส่วนของแนวโน้มหลักๆนะครับกราฟนะครับก็กำลังวิ่งขึ้นอยู่นะฮะก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะฮะแต่ดูจากทรงกราฟแล้วนะครับลุ้นค่อนข้างยากพอสมควรนะที่จะให้กราฟกระชากขึ้นไปทะลุแนวของเรานะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยในส่วนของออเดอร์แรกนะครับก็คือ40ดอลลาร์ตรงนี้นะครับก็แพ้ไปนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นในส่วนของออเดอร์100ดอลลาร์ตรงนี้นะฮะตอนนี้นะครับก็ยังมีลุ้นอยู่นะกราฟนะครับก็สวิงขึ้นลงตรงนี้นะครับก็ยังไงก็สุดท้ายชนะมาได้นั่นเองนะสำหรับ100ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าแก้กลับมาได้นะครับสำหรับในจังหวะนี้เรามาดูในส่วนของจังหวะที่4นะฮะจังหวะนี้นะครับเปิดกราฟมานะก็ทำการกดซื้อขึ้นกันก่อนเลยนะครับก็รูปแบบค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะกราฟนะฮะก็กำลังไต่ระดับขึ้นนะในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับก็อยู่ด้านล่างของแท่งเทียนแบบนี้นะฮะแล้วก็รูปแบบแท่งเทียนนะครับก็มีแท่งแข็งแรงตรงนี้นะครับแล้วก็แนวก่อนหน้านี้นะก็มีการอยู่ต่ำกว่าลักษณะแบบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีในส่วนของแท่งย่อพักด้วยนะก็คือในส่วนของแท่งแดงตรงนี้นั่นเองนะครับเมื่อครบองค์ประกอบทั้งหมดแล้วนะผมก็เปิดกราฟมาเจอพอดีนะครับก็มาเจอช้าไปนิดนึงนะครับก็ยังถือว่ากดเทรดขึ้นได้อยู่นะผมก็ทำการกดซื้อขึ้นนะครับ70ดอลลาร์นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับก็เหมือนกันเลยนะเปิดกราฟมานะครับรูปแบบนะค่อนข้างชัดเจนนะเป็นรูปแบบในการกดซื้อขึ้นนั่นเองนะครับผมก็รอนิดนึงนะครับแล้วก็ทำการกดซื้อขึ้นไปก่อนออเดอร์แรกนะครับก็คือ36ดอลลาร์ตรงนี้นั่นเองนะฮะก็ถือว่าได้จุดที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับจังหวะที่ผมกดเข้าซื้อเนี่ยได้ต้นแท่งก็จริงนะครับแต่เปิดแท่งใหม่เนี่ยกราฟมีการกระโดด gap นิดนึงนะทำให้ราคานะครับไม่ได้ตรงราคาปิดในส่วนของแท่งแดงตรงนี้เนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าออเดอร์นี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็เหลือ5วิสุดท้ายนะครับยังไง3 2 1โอเคเสมอไปนะสำหรับในออเดอร์นี้นะฮะจริงๆเพื่อนๆสังเกตดูนะออเดอร์นี้นะครับปิดแท่งเขียวนะครับอย่างที่บอกนะเราได้จุดที่ไม่ค่อยดีนะครับกราฟมีการเกิด gap ตรงที่กระโดดขึ้นตรงที่เปิดออเดอร์พอดีนะครับก็ลงมาเสมอวิสุดท้ายจริงๆนะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ คาดว่าน่าจะมีโอกาสที่กราฟจะไปต่อได้นะผมก็รอแล้วแหละทีนี้เนี่ยผมก็รอเล่นอีก1ออเดอร์นะครับก็คือ36ดอลลาร์เหมือนเดิมนะครับแก้อีกไม้หนึ่งนะว่ามันน่าจะขึ้นจริงๆนะครับก็กดตรงนี้นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนี้เลยนะฮะก็บริเวณในส่วนของเส้น SMA ตรงนี้เลยนะฮะซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีโอกาสที่กราฟจะขึ้นจริงๆแล้วแหละนะฮะเพราะว่ารูปแบบก็ค่อนข้างชัดเจนนะตรงกับเงื่อนไขในการซื้อขึ้นของเราทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่า จุดแรกที่ผมกดเข้าซื้อเนี่ย กราฟไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับได้จังหวะเกิดแก็บพอดีนะครับก็ทำให้ราคาเหินกระโดดขึ้นไปนะฮะซึ่งจุดนี้เนี่ยที่ผมกดย้ำขึ้นนะครับก็ถือว่าได้ราคาที่ค่อนข้างดีเลยนะก็ออเดอร์นี้นะไม่น่าจะมีปัญหานะผมคาดการณ์ว่าก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ เรามาดูในส่วนของจังหวะกดซื้อลงกันบ้างนะครับออเดอร์นี้นะค่อนข้างชัดเจนเลยนะเปิดกราฟมานะครับผมก็รอนิดนึงนะแล้วก็ทำการกดซื้อลงนะหรือว่าเทรดลงนะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับประมาณ 64.80 ดอลลาร์นะสำหรับในจังหวะนี้นะครับทีนี้อย่างที่บอกนะครับรูปแบบการซื้อลงนะค่อนข้างชัดเจนเลยนะสำหรับในจังหวะนี้ก็คือในส่วนของรูปแบบเทรนนะครับเส้นค่าเฉลี่ยของเรานะ3เส้นนะครับ EMA 20 SMA 5 แล้วก็ EMA 6 นะครับมีการ อยู่ด้านบนของกราฟนะครับแล้วก็แท่งเทียนนะครับมีแท่งแข็งแรงนะครับก็คือแท่งแดงตรงนี้นะกระชากลงมาจากแนวก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของแท่งพักตัวนะก็คือเป็นแท่งโดจิเกี่ยวตรงนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมเปิดกราฟมานะครับก็เจอพอดีนะก็ทำการกดซื้อลงนะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในช่วงแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะสำหรับในออเดอร์นี้ จังหวะนี้นับก็เหมือนกันนะเปิดกราฟมานะครับทำการกดซื้อลงทันทีเลยนะฮะก็คือ 22.47 ดอลลาร์ตรงนี้นะครับก็ออเดอร์นี้นะก็เข้ากับเงื่อนไขเทคนิคการซื้อลงเลยนะครับก็เหมือนกับออเดอร์ก่อนหน้านี้เลยนะครับรูปแบบเทรนนะค่อนข้างชัดเจนนะเป็นเทรนขาลงนะครับกราฟกำลังไต่ลงอยู่เลยนะแล้วก็ในส่วนของแท่งเทียนนะครับก็ดูแค่นี้นะครับก็น่าจะรู้แล้วนะมีในส่วนของแท่งแข็งแรงตรงนี้นะครับกระชากลงมาจากแนวก่อนหน้านี้นะฮะก็ดูย้อนหลังนะครับกราฟนะฮะ5แท่งนี้นะครับในส่วนของเนื้อเทียนนะครับก็ไม่หนีกันมากนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยมีในส่วนของแท่งพักตัวด้วยนะครับก็คือแท่งแดงตรงนี้นะครับก็ประมาณครึ่งของแท่งแข็งแรงนะครับก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับซึ่งผมก็เปิดมาเจอนะแท่งนี้นะขึ้นไปมีการสวิงพอดีนะก็ทำการกดซื้อลงทันทีนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะ เราก็ไปกันเร็วๆนะจังหวะนี้นับเป็นจังหวะที่8แล้วนะครับซึ่งเปิดกราฟมาเนี่ยผมก็ทำการกดซื้อขึ้นไปก่อน100ดอลลาร์นะครับก็ทีนี้เนี่ยมันก็มีในส่วนของเศษประมาณ40ดอลลาร์นะครับผมก็ทำการกดย้ำไปอีก1ออเดอร์นะครับเพราะว่ารูปแบบของแท่งเทียนนี้เนี่ยมีการสวิงลงมานะครับก็ทำการซอยไปอีก1ไม้นะครับก็ได้จุดไม่ห่างกันมากนะครับถือว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะสำหรับในจังหวะนี้นะครับเพราะว่าเข้ากับเงื่อนไขรูปแบบการเทรดขึ้นของเรานะครับก็คือในส่วนของอย่างแรกเลยนะรูปแบบเทรนนะค่อนข้างชัดเจนนะครับเส้นค่าเฉลี่ย3เส้นเนี่ยก็อยู่ด้านล่างของกราฟลักษณะนี้เลยแล้วก็รูปแบบแท่งเทียนนะครับประกอบไปด้วยแท่งแข็งแรงแท่งนี้นะครับแท่งเขียวตรงนี้นะกระชากขึ้นมาจากแนวก่อนหน้านี้นะครับก็คือกรอบราคาตรงนี้เนี่ยหลังจากกระชากทะลุกรอบแนวนี้แล้วนะครับก็มีในส่วนของแท่งพักตัวนะก็คือแท่งแดงตรงนี้นะครับดูในส่วนของเนื้อเทียนนะก็ประมาณ 25% ของแท่งแข็งแรงนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เปิดมาเจอในส่วนของแท่งนี้นะซึ่งแท่งนี้เนี่ยก็ลงมาเทสในส่วนของแนว SMA แล้วก็ EMA นะครับผมก็ทำการกดซื้อขึ้นย้ำในส่วนของแนวตรงนี้นั่นเองนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะจังหวะนี้ก็กดไปทั้งหมด2ไม้นะครับก็ในส่วนของไม้แรก100ดอลลาร์ตรงนี้นะครับไม่น่าจะมีปัญหานะก็สามารถชนะมาได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ40ดอลลาร์ของเรานะครับก็ตามมาติดๆเลยนะครับก็สามารถชนะมาได้เช่นกันนะครับ จังหวะนี้นะครับก็เป็นจังหวะที่ 9 แล้วนะฮะก็เปิดกราฟมานะครับก็ทำการกดซื้อลงไปก่อนเลยนะก็คือ 59.45 ดอลลาร์นะครับถือว่ามาช้านิดนึงนะจังหวะนี้นะครับลักษณะของแท่งนี้เนี่ยก็มีการสวิงขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ได้จุดนี้นะครับก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับซึ่งออเดอร์นี้นะครับก็เหมือนกับออเดอร์ก่อนๆหน้านี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของการซื้อลงนะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับดูในส่วนของรูปแบบเทรนนะค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเป็นเทรนขาลงมานะครับโดยที่จะใช้ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยเข้ามาช่วยดูนะครับเส้น EMA 20 นะครับก็คือเส้นแดงตรงนี้เนี่ยก็อยู่ด้านบนสุดของกราฟแบบนี้เลยนะแล้วก็เส้น SMA 5 แล้วก็ EMA 6 นะครับก็มีลักษณะขนานลงมากับกราฟนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของรูปแบบแท่งเทียนนะก็ประกอบไปด้วยแท่งเทียนแข็งแรงนะก็คือแดงแข็งแรงตรงนี้เนี่ยกระชากลงมาจากแนวเลยนะครับแล้วก็ดูย้อนหลัง 5 แท่งนะครับ5แท่งนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็คือในส่วนของราคาปิดของเนื้อเทียนนะครับก็มีลักษณะใกล้เคียงกันอยู่นะครับแต่เพื่อนๆสังเกตในส่วนของแท่งแรกตรงนี้นะครับก็คือเป็นแท่งกระชากลงมาเพื่อที่จะสร้างฐานแนวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะตีในส่วนของแนวให้ดูนะครับเพื่อที่จะเป็นการชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือแนวนี้นะครับเนื้อเทียนไม่สามารถเบรกลงไปต่ำจากนี้ได้นะครับแล้วก็เกิดในส่วนของแท่งแดงแข็งแรงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็มีการเหมือนกับว่า สามารถทะลุทำลายแนวนี้ได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ดูว่ามีในส่วนของแท่งพักตัวไหมนะครับก็จังหวะนี้มีนะก็คือแท่งแดงตรงนี้นะครับก็คือแท่งพักตัวนะเป็นแดงเล็กนะฮะเมื่อมีแท่งพักตัวแล้วนะผมก็เปิดมาเจอนะครับก็มาช้านิดนึงนะแต่ก็ยังถือว่ายังสามารถเทรดได้นั่นเองนะครับก็ได้ในส่วนของราคานี้นะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าในออเดอร์นี้นะจะชนะหรือไม่นะครับ โอเคนะครับสำหรับการเทรดวันนี้นะก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ได้เทรดจริงๆตามเป้าหมายของสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ใช้เวลาวิเคราะห์หากราฟราว2ชั่วโมงกว่าๆซึ่งเทคนิคนี้นะไม่เหมาะสำหรับกราฟช่วง sideway หลายๆคู่วันนี้นะครับต้องรอให้กราฟหลุดกรอบราคาวิ่งเป็นเทรนก่อนแล้วก็ค่อยหาจังหวะเทรดตามแนวทางของเราซึ่งสำหรับการเทรดลักษณะนี้เนี่ยผมก็เคยย้ำเสมอว่าค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงเพื่อนๆจำเป็นต้องมีความรู้แล้วก็ยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าไม่มีเทคนิคไหนที่จะชนะได้ตลอด 100% ต้องมีแพ้บ้างเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆคนใหม่นะให้มันฝึกฝนให้มากๆก่อนที่จะลงสนามจริงนะครับโดยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีเทรดกับ Olymp Trade นะครับก็จะมีในส่วนของบัญชี demo ให้ได้ทดลองเทรดนะครับก็คือ 10,000 ดอลลาร์แบบฟรีๆนะฮะก็สามารถใช้ตรงนี้ฝึกฝนให้เข้าใจมั่นใจก่อนที่จะเติมเงินจริงนะครับก็สุดท้ายเนี่ยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในการเริ่มต้นเทรดถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับยังไงคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าชอบหรือว่ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ